สวัสดีครับ ผมหรั่งคูคตรถสวยลำลูกกาคลอง2ซื้อรถรับเงินทุนกลับบ้าน 10,000 บาท ซ่อมฟรี 6 ปี 60,000 โล เครื่องเกียร์กล่อง ECU มี call center ดูแล 24 ชั่วโมง มีรถยกให้ใช้ฟรี 24 ชั่วโมง มีอู่ในเครือทุกจังหวัดทั่วไทย เสียจังหวัดไหน ซ่อมจังหวัดนั้น ยางแตก มีทีมงานวิ่งไปเปลี่ยนให้ถึงที่ แบตเตอรี่หมด มีทีมงานไปจ้ำแบตให้ น้ำมันหมด มีคนวิ่งไปเติมน้ำมันให้ เลิกกลัวได้แล้วกับการใช้รถยนต์มือสอง เมื่อใช้บริการกับหรั่งคูคตรถสวย ดูแลและรักลูกค้าทุกท่านดุจญาติพี่น้อง อยากได้รถฝากเบอร์ใต้คลิปด่วนเลยครับ คิดถึงรถคิดถึงหรั่งคูคตรถสวย เท่านั้น